อาจเพราะเป็นโมเมนต์ที่ทำให้เธอยิ้ม ได้ทำให้เธอกิน แค่นี้ก็สุขใจ
เพราะ Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะสุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน
อย่าลืมเติม Kewpie นะคะ
เติมความอร่อยด้วยกันในทุกวัน เพราะเป็นความสุขใจทุกครั้งที่เราได้พบกัน สุขใจในทุกคำ
อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ Kewpie เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อาจเพราะเป็นโมเมนต์ที่ทำให้เธอยิ้ม ได้ทำให้เธอกิน แค่นี้ก็สุขใจ
เพราะ Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ